ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดชิงชนะเลิศครับแมนเชสเตอร์ซิตี้พบอินเตอร์มิลาน เป็นจำลองแมตช์การแข่งขันนะครับ line up ของทางฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับวันนี้มาในระบบ 3-2-4-1 ครับเป๊ป กวาร์ดิโอลาคุมทัพนะครับ ประตูเป็นเอเดอร์สันโมราเอสนะครับผม3เซนเตอร์เป็นอาคันจี้ดีอาร์ตวอลเกอร์นะครับตรงกลางเป็นจอห์นสโตนกับโรดี้นะครับปีกซ้ายเป็นแจ็คกิลิตปีกขวาเป็นแบร์นาโดซินวาครับตัวปั้นเกมครับเป็นอิลคายกุนโดกันจับคู่กับเควินเดอบอยและก็หน้าเป้าเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ครับ ทางฝั่งของอินเตอร์มิลานครับมาในระบบ 3-5-2 ครับประตูเป็นโอนาน่านะครับ3เซนเตอร์นี่มีทางด้านของบาโตนี่นะครับเซฟานเดฟายแล้วก็มาติโอดาเมียนนะครับตรงกลางเป็นโบรสวิตมาคิตยานบาเลล่านะครับ ปีกซ้ายเป็นดิมาโก้ปีกขวาเป็นดุมฟลี่ครับแล้วก็หน้าคู่ครับเป็นลอตาโรมาติเนสจับคู่กับเอดินเชโก้ครับ เอาละครับเกมเริ่มครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดชิงชนะเลิศครับแมนซิตี้เป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นบุกจากซ้ายไปขวามาในชุดสีฟ้าครับอินเตอร์มาในชุดสีน้ำเงินครับ5 นาทีแรกนี่เกมยังตึงๆอยู่นะครับดุมฟรีครับทางขวา มาคิตยานเห็นดุมฟรีขยับแล้วครับดันเทลดุมฟรีสุดเส้นหลังแล้วไหลกลับมาจังหวะนี้เอดินเชโก้พลิกได้แล้วเปิดมาลูกนี้เข้ามือครับโอ้โห เจฟานเดฟายครับวางยาวไปติดทางนั้นโรดี้ครับเดบรอย เออร์ลิงฮาแลนด์เข้าซ้ายฮาแลนด์ล็อกมาแล้วยิงจังหวะนี้ปัดได้ครับโอ้โห เป็น super save ของโอนาน่าเลยครับ เอาละครับได้ขึงต่อครับโดยเตะมุมครับของเควินเดอบรอยเล่นสั้นมาครับ แจ็คกิลิสเข้ากรอบเขตโทษกิลิสมองแล้วโยกยิงจังหวะนี้ข้ามคานครับว่า เสียดายครับ2จังหวะติดๆครับแมนซิตี้ดูครับจังหวะของกิลิสนะครับ ยิงลูกนี้ก็โดนใต้บอลครับเหินข้ามคานออกไป เออร์ลิงฮาแลนด์จี้มาแล้วยิงจังหวะนี้โอนาน่าทุบไปได้ครับว่า ได้ลองยิงเรื่อยๆแล้วฮาแลนด์เกมนี้ครับ มาสโลโบรสวิต จี้มาครับไปที่ลอตาโรมาติเนสลอตาโรมาติเนสไหลมาที่เอดินเชโก้เอาละครับเชโก้พลิกเข้ากรอบเขตโทษแล้วไหลขึ้นกลับมาก้มหน้าแล้วยิงลูกนี้เบาไปหน่อยครับโอ้โห เกือบไปเลยครับซิตี้ ไหลออกมาซ้ายครับดิมาโก้มีเพื่อนทำทาง2คนครับแล้วมาติเนสให้มาบาเลล่าเข้ากรอบเขตโทษนิโกโลบาเลล่าเข้าขวาบาเลล่าโอ้โห ปัดเอาไว้ได้ครับเดซันมอราเอส ทดเจ็บ1นาทีเท่านั้นนะครับครึ่งแรกครับแบร์นาโดครับให้มา เออร์ลิงฮาลันด์ ไม่ผ่านเลยครับจังหวะนี้ ตรงกลางของอินเตอร์แล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดจบครึ่งแรกไปก่อนครับ โอ้ก็ถือว่าเป็นครึ่งแรกที่สนุกเลยครับที่อาร์ตเตอร์ครับนัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ แมนซิตี้กับอินเตอร์มิลานยังเสมอกันอยู่0-0ครับน่าสนใจมากครับในครึ่งหลังว่าบทสรุปจะเป็นอย่างไรครับ เอาละครับครึ่งหลังเกมเริ่มครับอินเตอร์มิลานเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นนะครับบุกจากซ้ายไปขวาครับสกอร์ยัง 0-0 นะครับ เอดินเชโก้ครับพลิกมา ไหลมาที่มาคิตยาน มาคิตยานจ่ายออกมาครับมาร์ติเนสเติมซ้ายบาเลล่าไหลมาที่มาร์ติเนสจังหวะนี้เอาแล้วครับเข้ากรอบเขตโทษมาร์ติเนสยิงไม่ปัดได้ครับโอ้โห ดูครับจังหวะได้ลุ้นของอินเตอร์มิลานครับ ยิงจังหวะนี้แล้วเอเดสันยังอยู่ครับโอ้โหเกือบไปแล้วครับแมนซิตี้ ครึ่งหลังนี้ดูเงียบๆครับ65 นาทีผ่านครับยัง0-0ครับแมนซิตี้กับอินเตอร์มิลานแล้วดูจังหวะนี้ของอินเตอร์มิลานขึ้นมานิโคโลบาเลตล่าเข้ากรอบเขตโทษแล้วยิงปัดได้ครับโอ้โห เอาแล้วฮาแลนด์พลิกได้จังหวะนี้เออร์ลิงเบาฮาลันก็1-0ครับจากเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ครับ โอ้โหฮาแลนด์เอาจนได้ครับท่านผู้ชมครับ โอ้ดูอีกทีครับอินเตอร์ไปพลาดกันเองนะครับแล้วโรดี้ตัดได้ครับให้มาฮาแลนด์พลิกแล้วยิงด้วยขวาเบียดเสาเข้าไปเลยครับจังหวะนี้ โอ้โหคมจริงครับฮาแลนด์ลูกนี้ครับ บอลมันมุมดิกเลยครับโอนาน่าไม่ทันเลยครับ เอาละครับ1-0ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ออกนำอินเตอร์มิลานไปแล้วครับ15 นาทีสุดท้ายครับนิโคโลบาเรลล่า แจ็คกิลิตครับ กิลิตเอาละครับแบกหนีไปได้ กิลิตจีมาครับแจ็คกิลิตข้างหน้ามีรอกิลิตยังไงครับโยกกลับมามาเลส มีโรดี้ประคองครับมาเลสเลือกไปเองลียัดมาเลสไหลมาหาดลั่นซ้ายปัดได้ครับโอ้โห ยังครับยังฝังไม่ได้ครับซิตี้ ทดเจ็บ3 นาทีครับแมนซิตี้นำอยู่1-0ครับ เอาละครับแบร์นาโดซินวาขึ้นมาแบร์นาโดไหลเข้ามาสโตน จี้มาครับแฟนแมนซิตี้เตรียมเฮแล้วครับตอนนี้นาทีสุดท้ายครับแล้วจังหวะนี้ฝังหรือเปล่ายังไงครับเดอะบอยไม่ผ่านครับ และแล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดจบเกมครับแมนซิตี้ทำได้ครับ เฉือนเอาชนะอินเตอร์มิลานไปได้ครับ1-0ครับ คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครั้งแรกเป็นประวัติศาสตร์ของสโมสรครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ โอ้โหเดี๋ยวดูบรรยากาศการฉลองแชมป์ของซิตี้กันเลยนะครับ ในเกมฟีฟ่านี่ก็จะให้กัปตันคนที่ลงสนามเป็นคนสุดท้ายนะครับจะเป็นคนชูถ้วยนะครับไม่เหมือนกับ ในชีวิตจริงนะครับที่กัปตันทีมจะได้ชูนะครับอันนี้เป็นมาเลสนะครับลงมาชูถ้วยครับ แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ในเกมการแข่งขันจริงนี่จะเป็นอย่างไรครับ ซิตี้หรืออินเตอร์มิลานครับจะคว้าแชมป์ไปครับ ท่านผู้ชมคิดเห็นกันอย่างไรก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยครับใครจะเป็นแชมป์ครับ